เปิ้นว่าชีวิตก้าวหน้า ถ้าคิดเป็น สวัสดี 你好 สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ E พากย์ Channel ค่ะ หนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ที่คุณสามารถรับชม รับฟังได้พร้อมกันทั่วไทยและทั่วโลก ขอบคุณทุกรอยยิ้มในห้วงที่คุณสดับรับฟังเรา บ่ได้ลืมเน่อเจ้า รอยยิ้มสร้างสุขได้ ถักทอแบ่งปันรอยยิ้มให้กันและกัน ในทุกๆเช้าของวันใหม่นะคะ วันนี้หยิบ 21 ข้อ เปิ้นว่าหากเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำตาม 21 ข้อนี้ ดีแน่นอน เปิ้นว่าไว้จาอั้นเจ้า ข้อแรกเปิ้นว่า เรามักเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆ ในตอนที่ใกล้จะสูญเสียมันไป วัน เวลา เช่นเดียวกัน กว่าจะเห็นค่า ใกล้หมดวันแล้ว ใกล้หมดเวลาแล้ว บ่ดีลืมเน่อเจ้า หื้อระลึกไว้เสมอ ว่าเราทุกคนมีเวลาจำกัด แต่ละคนมีไม่เต้ากัน รู้วันเกิดมิรู้วันวายชีวัน บ่ได้ลืมเน่อเจ้า ข้อที่ 2 เปิ้นว่า เมื่อตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างแล้ว ต่อให้คนหันหลังให้คุณทั้งโลก เราก็ต้องก้าวไปให้สุดทาง และถ้าเกิดว่าใจไม่คิดแบบนี้ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำจะดีกว่า เปิ้นว่าไว้จาอั้นเจ้า ข้อที่ 3 เปิ้นว่า ความทุกข์ก็เหมือนก้อนหินและกองไฟ มันจะไม่ร้อนถ้าเราไม่เอาตัวเข้าไปใกล้ และมันจะไม่หนักถ้าเราไม่เอามาแบกไว้ ข้อที่ 4 เปิ้นว่า หน้าที่ของปัญหาคือเข้ามาทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้น แต่หน้าที่ของเราคือเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาให้ดีที่สุด ข้อที่ 5 เปิ้นว่า รู้จักอภัย โกรธได้ตามวิสัยปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป แต่ไม่คิดแก้แค้นใคร ไม่ผูกใจเจ็บใคร แค่นี้จิตใจเราก็เบาสบายแล้ว ข้อที่ 6 เปิ้นว่า หาความรู้รอบตัว ให้ทันเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทันคนรอบข้างที่เข้ามาทำความรู้จัก แล้วเราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น ข้อที่ 7 เปิ้นว่า อย่าดูถูกใคร อย่าดูถูกความคิดคนอื่น เพราะต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเก่า ข้อตี้ 8 เปิ้นว่า รู้จักขอโทษเมื่อทำพลาด รู้จักยอมรับเมื่อทำผิด จึงจะก้าวต่อไปตังหน้าได้ ข้อตี้ 9 เปิ้นว่า คิดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆ ทำแต่ความดี ไม่สร้างความลำบากหื้อตั๋วเก่ารวมถึงคนอื่น ข้อตี้ 10 เปิ้นว่า รู้จักนิ่งให้เป็น เมื่อเรามีจิตใจดี ไม่คิดฟุ้งซ่าน ก็จะเกิดปัญญาตามมา ข้อตี้ 11 เปิ้นว่า เมื่อมีมาก จงรู้จักให้ เมื่อได้รับ จงรู้จักพอ ข้อตี้ 12 หัดปล่อยวางสิ่งต่างๆ จิตใจจะได้สงบร่มเย็น ข้อตี้ 13 เปิ้นว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด บ่ดีไปกึ๊ดนัก อย่าคิดมาก ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ ข้อตี้ 14 เปิ้นว่าทำตั๋วให้เรียบง่าย อย่าซับซ้อน ชีวิตจะราบรื่น และไม่วุ่นวายขัดข้อง ข้อตี้ 15 เปิ้นว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สิ่งที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกปัญหา คือตัวเราเองเต้าอั้น ข้อตี้ 16 เปิ้นว่า ก๋ำลังใจที่ดีอาจหาได้จากคนรอบข้าง แต่ความเข้มแข็งนั้น เราต้องสร้างขึ้นมาหื้อตั๋วเก่าเอง ข้อตี้ 17 เปิ้นว่า หื้อเฮาอยู่กับปัจจุบัน อย่าจมกับอดีต เพราะเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆ ได้ ข้อตี้ 18 เปิ้นว่า ในวันที่เราอ่อนแอที่สุด คนเดียวที่จะฉุดเราขึ้นมาได้ ไม่ใช่ใครอื่นเลยค่ะ แต่คือตัวเราเองเท่านั้น ข้อตี้ 19 เปิ้นว่า รักตัวเองให้เป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราไม่มีความสุข คือไปหลงรัก และไปหลงเกลียดคนอื่น ข้อตี้ 20 เปิ้นว่า อย่าคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราหมดทุกอย่าง เมื่อยอมรับได้ ใจเราก็เป็นสุข และข้อตี้ 21 เปิ้นว่า นิยามของความสุขความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แค่ทำในสิ่งที่ตัวเราคิดว่าดี และไม่นึกเสียใจทีหลัง ก็พอแล้ว ขอบคุณบทความดีๆ ทั้ง 21 ข้อคิด เปิ้นว่าเริ่มต้นใหม่ หากทำตาม 21 ข้อที่กล่าวไป ดีต่อชีวิตเราแน่นอน เวลามีจำกัด และบ่ดีไปตัดสินคนอื่น และอย่าแบกทุกข์เอาไว้ และรู้จักให้อภัย หาความรู้อยู่เสมอ บ่ดีดูถูกคนอื่น ยอมรับฟังความคิดคนอื่น รู้จักขอโทษ รู้จักยอมรับ คิดแต่เรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆ รู้จักนิ่งให้เป็น รู้จักให้ รู้จักรับ รู้จักปล่อยวาง อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด บ่ดีกึ๊ดนัก ทำตัวให้เรียบง่าย เป็นที่พึ่งของตัวเก่า กำลังใจที่ดีคือตัวเราสร้างขึ้นมา อยู่กับปัจจุบัน บ่ดีจมกับอดีต ในวันที่เราอ่อนแอ เราเองจะฉุดตัวเก่า รักตัวเองให้เป็น บ่ได้ลืมนะคะ นิยามของความสุขความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แค่ในวันนี้เราทำในสิ่งที่เราคิดว่าดี และจะไม่นึกเสียใจทีหลัง ก็พอแล้ว ฟังไม่ทันย้อนกลับฟังใหม่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเราในทุกๆ คลิป ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจกับการติดตามกดกระดิ่งฝากด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านกับรอยยิ้มในห้วงที่คุณสดับรับฟัง บ่ได้ลืมนะเจ้า รอยยิ้มสร้างสุขได้ ถักทอสุขให้ตัวเก่า รวมถึงแบ่งปันสุขให้คนใกล้ๆ ตัวในทุกๆ วัน บ่ได้ลืมเริ่มเลยนะเจ้า เพื่อตัวคุณเอง กลับมาเจอกัน EP หน้า EP นี้ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีเจ้าค่ะ